วายป้าแมวดาวพระศุกร์แฉดาราสาวสร้างภาพพูดออกสื่อแต่ไม่ทำหลายคนรู้จักเธอคนนี้เป็นอย่างดีสำหรับป้าแมวดาวพระศุกร์ซึ่งจะเห็นผลงานของเขาอยู่เรื่อยๆและล่าสุดได้อัปเดตอาการป่วยของตัวเองที่มีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆและล่าสุดป้าแมวได้แฉแซ่บมากแบบไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยค่ะโดยบอกก่อนว่าเวลาตนไม่สบายหรือมีปัญหาจะขอความช่วยเหลืออัมพัชราภาและบุ๋มปนัดดาพูดปุ๊บโอนเข้ามาเลยแต่จะมีดาราสาวท่านหนึ่งขอไม่ออกชื่อแต่ตัวเขาย่อมรู้ดีไปพูดออกสื่อว่าดูแลป้าแมวตลอดชีวิตแต่ก็ไม่ได้มาดูแลอะไรเราเลยคนนี้ออกสื่ออยู่เรื่อยๆคนก็ชมสวยแล้วใจดีขอโทษนะคะแม้แต่สลึงเขาก็ไม่เคยออกให้เลยสักบาทไปออกทำไมว่าดูแลป้าแมวตลอดไม่อยากให้ป้าแมวลำบากไปออกทำไม